หลายท่านคงจะเห็นแล้วนะครับว่าทาง idemitsu เราเป็นผู้สนับสนุนนักแข่งคนไทย ในสนามแข่ง MotoGP ในรุ่นของ Moto2 วันนี้ทาง idemitsu ขอแนะนำน้ำมันหล่อลื่นคุณภาพสูงสุด idemitsu Rider Gasoline Series 7 หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า IRG7 นะครับ เมื่อท่านใช้น้ำมันเครื่อง idemitsu IRG7 ของเราตัวนี้ รถของท่านจะมีคุณสมบัติที่ดีขึ้นถึง 7 ประการ เรื่องแรกครับ แรงม้ารถของท่านจะเพิ่มมากขึ้นถึง 4%ในเรื่องที่ 2 แรงบิดที่มีมากถึง 14.9 นิวตันเมตร จะทำให้รถของท่านสามารถที่จะออกตัวได้เร็วและแรงกว่ารถคันอื่นที่ใช้น้ำมันเครื่องทั่วไป ในเรื่องที่ 3 การเข้าเกียร์ ท่านจะสามารถเข้าเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลเนื่องจากสารเพิ่มคุณภาพที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของทาง idemitsu ในเทคโนโลยี Nano Trailer เรื่องที่ 4 ครับ ในการเข้าเกียร์ท่านจะเข้าเกียร์ได้อย่างแม่นยำเพราะคลัตช์ของท่านจะไม่ลื่น และเราได้ประสบการณ์มาจากสนามแข่ง MotoGP คุณสมบัติข้อ 5 จะทำให้ลูกสูบของท่านสะอาดเหมือนใหม่ และสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ในเรื่องของข้อ 6 ครับ น้ำมันของเราจะทนแรงเฉือนได้เป็นอย่างดี เนื่องจากการเลือกใช้ฟิล์มน้ำมันที่แข็งแรงทนทาน คุณสมบัติข้อ 7 ข้อสุดท้าย เมื่อท่านใช้น้ำมันเครื่อง IRG7 ของเรา น้ำมันเครื่องของท่านจะลดการสึกหรอได้ถึง 40%ครับ และนี่คือสุดยอดนวัตกรรม Nano Trailer จาก idemitsu อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่เพจ Facebook YouTube ในช่อง Apollo Thailand ของเรานะครับ ขอบคุณครับ